ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้อาตมาภาพขอร่วมศึกษาในคำว่าสิ่งที่น่ากลัว จงระวังการกระทำแห่งกรรมชั่ว อย่าลืมตัวคิดว่าไม่มีใครเห็น ความน่ากลัวก่อเกิดจากใจตนเอง จะเป็นผลไม่พ้นกรรมดังนี้แล สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับชีวิตคนเรานั้นก็คือกรรม ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดี ก็ล้วนแต่ต้องมีผลกลับมาคืนมาทั้งสิ้น กรรมที่ดีก็จะส่งผล ซึ่งกรรมผลแห่งกรรมดี อันดับแรกเลยก็คือจิตใจของเราก็จะชุ่มชื่นไปด้วยอานิสงส์แห่งความดี ซึ่งจะทำให้ชีวิตเรา ดีได้ และในอนาคตก็จะ นำพาชีวิตเรา ให้ขึ้นสู่จุดที่สูงที่สุดได้ แต่ถ้าเป็นกรรมชั่วก็จะนำผลแห่งความชั่วเข้ามาหาชีวิตเรา ก็จะทำให้ชีวิตเราต้องตกต่ำย่ำแย่ลง เราคงไม่อยากให้ชีวิตเราต้องตกต่ำย่ำแย่ลงหรอกนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตนเองจะต้องเป็นผู้กำหนดชีวิตตนเองให้ได้ ว่าจะพาชีวิตของเราไปทางไหน ผลแห่งกรรมนั้นก็จะตอบสนองคืนเราเสมอ ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าแน่นอน จะมีใครบ้างล่ะ ที่ก่อกรรมชั่วไว้แล้ว จะไปยืนหน้าสลอนได้โดยไม่ต้องรับผลแห่งกรรมชั่วเลยไม่มีทาง แต่ไม่ว่าจะเป็น กรรมดีนั้นก็ล้วนต้องมีสองด้านเสมอ อย่าปักใจกับสิ่งใดที่ทั้งสิ้นให้มันมากนัก เพราะว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก อยู่กับปัจจุบันนั่นแหละดีที่สุด ความหมายก็คือ จงทำดีแต่อย่ายึดติดกับผลแห่งกรรมดีนั้น เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าอดีตชาติเราได้ก่อเหตุแห่งกรรมดีหรือกรรมชั่วไว้เท่าไหร่ และผลแห่งกรรมดีกรรมชั่ว เราที่เราก่อไว้นั้นจะส่งผลถึงเราเมื่อไหร่ ไม่รู้ จงวางใจลงเสียเถิด และความสุขก็จะเกิดขึ้นกับเราได้เอง เชื่อสิ เหล่าสัมภเวสีหรือผีสางหาได้น่ากลัว วิบากกรรมคือตัวการสร้างความทุกข์ ที่น่ากลัว ที่จิต ติดยึดไม่ยอมหยุด กลายเป็นจุดที่เวียนว่ายไม่ยั่งยืน ไร้โอกาสได้กลมกลืนกับธรรมะ วิบากกรรมเป็นภาระไม่อาจฝืน มากำหนดเป็นตัวตนบนจุดยืน ต้องกล้ำกลืนตามลำพังกรรมพาไป ชีวิตไซไปตามกรรมสร้างชาติภพ ถ้าจิตใสใจสงบก็จบได้ อย่าหวาดกลัวแม้ผีสางหมู่มารใด ใจสำคัญเราเท่านั้นกำหนดเอง ทั้งบาปเวรเป็นไปตามกรรมกำหนด ไปตามบทกฎแห่งกรรมไม่ละเว้น ต้องจำนนเราเป็นคนเลือกทางเอง ก่อกรรมเวรต้องชดใช้ไม่มีของฟรี ยุติธรรมดีไม่ผิดหวังที่ทำไว้ ทั้งชั่วดีที่มีให้ไม่ผิดไปจากนี้ กรรมกำหนดต้องชดใช้ในชั่วดี กับสิ่งที่ได้ก่อไว้ไปตามกรรม นำชีวิตจิตดวงนี้ให้มาเกิด รู้ไว้เถิดผลแห่งกรรมไม่มีผิดหวัง ไม่มีใครจะสามารถมาเบียดบัง กรรมใครกรรมมันไม่กลัวก็ช่าง ดังนี้แหละ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร